สุขภาพดีไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการดูแลตัวเองทุกวัน เพราะทุกการขยับคือการลงทุนเพื่อชีวิตที่ยืนยาว ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยที่ต้องใส่ใจสุขภาพมากขึ้น คลิปนี้เหมาะกับคุณอย่างยิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องของผมไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ช่วยให้ทุกวันของคุณ แข็งแรงขึ้น เบิกบานขึ้น และมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น อายุที่มากขึ้นไม่ใช่อุปสรรคของการมีสุขภาพดี แต่คือช่วงเวลาทองที่เราควรใส่ใจร่างกายให้มากกว่าที่เคย หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าผู้สูงอายุควรพักผ่อนอยู่เฉยๆ ไม่ควรออกแรง แต่ความจริงแล้ว การออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายไม่ถดถอย ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น ความดัน เบาหวาน โรคข้อ และยังช่วยให้จิตใจแจ่มใส อารมณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วันนี้ผมจึงอยากพาทุกท่านมารู้จักกับ เจ็ดท่าออกกำลังกายเบาๆ ที่ปลอดภัย เหมาะกับทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะอายุ หกสิบ ปี หรือ แปดสิบ ปี ก็สามารถทำตามได้ และที่สำคัญคือทำได้ทุกวันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใด ๆ ทำที่บ้านได้เลย ท่าที่ หนึ่ง ท่ายืดเหยียดร่างกายเบื้องต้น เพิ่มความยืดหยุ่น กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และลดความตึงของกล้ามเนื้อ ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะสูญเสียความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ กล้ามเนื้อ ข้อต่อ และเส้นเอ็นจะเริ่มแข็งตึง ทำให้เคลื่อนไหวลำบาก และอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อย หรือบาดเจ็บจากกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันได้ง่าย ท่ายืดเหยียดร่างกายเบื้องต้น จึงเป็นเหมือนการปลุกร่างกายให้พร้อมสำหรับการขยับเขยื้อนต่อไป เป็นการไล่ความตึงเครียดสะสมจากกล้ามเนื้อ และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือเย็นก่อนนอน เป็นช่วงเวลาทองของท่านี้เลยครับ ประโยชน์ของท่านี้ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ลดความเสี่ยงการหกล้ม หรือบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหว ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด วิธีทำท่ายืดเหยียดร่างกายเบื้องต้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง ยืดแขนเหนือศีรษะ ยืนหรือนั่งตัวตรง ประสานมือทั้งสองข้างแล้วยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้าให้เต็มปอด แล้วยืดให้สุด จนรู้สึกตึงบริเวณลำตัวด้านข้าง ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ สองถึงสาม รอบ ขั้นตอนที่สอง ยืดแขนด้านข้าง จากท่าเดิมให้เอียงตัวไปทางขวาช้าๆ ขณะยังยืดแขนอยู่เหนือศีรษะ รู้สึกตึงที่บริเวณสีข้างด้านซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที กลับมาตรงแล้วเอียงไปทางซ้ายเช่นเดียวกัน ทำซ้ำข้างละสองรอบ ขั้นตอนที่สาม หมุนไหล่ ปล่อยแขนแนบลำตัว หมุนไหล่ไปข้างหน้าช้าๆ สิบ ครั้ง และหมุนย้อนกลับอีก สิบ ครั้ง ขณะทำให้หายใจลึกๆ จะช่วยผ่อนคลายได้ดี ขั้นตอนที่สี่ ยืดขาเบาๆ นั่งบนเก้าอี้หลังตรง เหยียดขาข้างหนึ่งตรงไปข้างหน้า แล้วโน้มตัวลงช้าๆ เพื่อให้มือแตะปลายเท้า ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที ไม่ต้องฝืนให้ถึงถ้าไม่ไหว สลับข้างแล้วทำอีกข้าง ทำซ้ำข้างละสองรอบ ขั้นตอนที่ห้า หมุนข้อเท้าและข้อมือ นั่งหรือยืนก็ได้ ยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย แล้วหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม สิบ รอบ สลับทิศอีก สิบ รอบ ทำทั้งสองข้าง หมุนข้อมือทั้งสองข้างในลักษณะเดียวกันด้วย เคล็ดลับเพิ่มเติม ขณะยืดเหยียด ให้หายใจเข้าออกลึกๆเป็นจังหวะ จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้มากขึ้น อย่าฝืนร่างกาย หากรู้สึกเจ็บ ให้หยุดทันที ท่านี้เหมาะทำทุกเช้า หรือก่อนเริ่มกิจกรรมในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและพร้อมใช้งาน สามารถเปิดเพลงเบาๆ เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายได้ด้วยครับ
ท่าที่สอง ท่ายืนพับตัวแตะปลายเท้า ยืดกล้ามเนื้อหลัง ขาและสะโพก ช่วยให้ร่างกายคลายตึง ลดอาการปวดเมื่อยหลังและเอว ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ ผู้สูงวัยจำนวนมากมักมีปัญหาเกี่ยวกับอาการตึงที่บริเวณหลังส่วนล่าง เอว และต้นขา ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการนั่งนาน เคลื่อนไหวไม่เพียงพอ หรือการยืนหรือเดินที่ไม่ถูกท่า ท่ายืนพับตัวแตะปลายเท้า จึงเป็นหนึ่งในท่าพื้นฐานที่ทรงพลังมากในการช่วยคลายกล้ามเนื้อหลัง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอ็นร้อยหวาย ช่วยให้การเดินและเคลื่อนไหวคล่องตัวขึ้น รวมถึงบรรเทาอาการปวดตึงเรื้อรังได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ของท่านี้ ยืดกล้ามเนื้อหลัง เอว และต้นขาอย่างอ่อนโยน ช่วยลดอาการปวดหลัง และความตึงของกล้ามเนื้อหลังล่าง กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังสมอง พัฒนาเรื่องสมดุลและการทรงตัว ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ วิธีทำท่า ยืนพับตัวแตะปลายเท้า หมายเหตุ ท่านี้สามารถทำได้ทั้งแบบยืนและแบบนั่ง สำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าหรือการทรงตัว ให้ใช้เวอร์ชั่นนั่งบนเก้าอี้แทน แบบยืน เหมาะสำหรับผู้ที่ยืนทรงตัวได้ดี หนึ่ง เริ่มต้นโดยการยืนหลังตรง เท้าห่างกันพอประมาณ ประมาณช่วงไหล่ สอง หายใจเข้าช้าๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนตรง จากนั้นหายใจออกและโน้มตัวลงช้าๆ โดยเริ่มพับจากสะโพกไม่ใช่จากหลัง สาม ปล่อยแขนให้ทริงลงไปหาเท้า มืออาจแตะเข่า หน้าแข้ง หรือปลายเท้าได้ตามความยืดหยุ่น ไม่ต้องฝืนให้มือถึงปลายเท้า หากทำไม่ได้ให้แตะในระดับที่รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ห้า ค้างไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีพร้อมหายใจลึกๆ หก จากนั้นหายใจเข้ายกตัวขึ้นช้าๆทีละขั้น จากเอว มาที่หลัง แล้วจบที่ศีรษะ เจ็ด ทำซ้ำ สองถึงสาม รอบ แบบนั่ง เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาเข่าหรือหลัง หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้มั่นคง วางเท้าราบบนพื้น สอง หายใจเข้าลึกๆ ยืดตัวตรง สาม หายใจออกแล้วโน้มตัวลงจากสะโพก ให้หน้าอกโน้มเข้าหาต้นขา สี่ ปล่อยแขนให้แตะเข่า หน้าแข้งหรือปลายเท้า ขึ้นอยู่กับระดับความยืดหยุ่น ห้า ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ขณะหายใจลึก หก ค่อยๆ ยกตัวขึ้นโดยใช้กล้ามเนื้อหลังอย่างช้าๆ เจ็ด ทำซ้ำ สองถึงสาม รอบ เคล็ดลับเพิ่มเติม ควรทำท่านี้ตอนที่กล้ามเนื้ออบอุ่นแล้ว เช่น หลังจากยืดเหยียดเบื้องต้น หลีกเลี่ยงการกระชากตัวขณะพับตัวลง ให้ใช้แรงโน้มถ่วงช่วย ถ้ามีอาการวิงเวียนศีรษะหรือหน้ามืด ให้หยุดพักทันที ผู้ที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น หรือกระดูกสันหลังเสื่อม ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำ
ท่าที่ สาม ท่าก้าวเดินอยู่กับที่ เสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อขา ฝึกการทรงตัว และกระตุ้นระบบหัวใจอย่างปลอดภัย ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ เมื่อพูดถึงการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัย หลายคนอาจกังวลเรื่องการล้ม และอาการเหนื่อยหอบ ซึ่งท่าก้าวเดินอยู่กับที่ เป็นท่าที่เหมาะสมมาก เพราะเป็นการเคลื่อนไหวแบบคาร์ดิโอเบาๆ ที่ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต เพิ่มการทำงานของหัวใจและปอด โดยที่ไม่ต้องใช้พื้นที่มาก ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน และทำได้แม้ในห้องนั่งเล่น นอกจากนี้ยังช่วยฝึกการทรงตัว การประสานงานของแขนขา และเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาและน่อง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลุก ยืนเดิน และลดความเสี่ยงจากการหกล้มในผู้สูงวัย ประโยชน์ของท่านี้ กระตุ้นการทำงานของหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา สะโพก และแกนกลางลำตัว ฝึกความสมดุล ลดความเสี่ยงในการล้ม ช่วยเรื่องการเผาผลาญพลังงาน เบิร์นไขมันเบาๆ เพิ่มความยืดหยุ่นในข้อสะโพกและข้อเข่า ช่วยให้ผู้สูงวัยมั่นใจในการเคลื่อนไหวมากขึ้น วิธีทำท่าก้าวเดินอยู่กับที่ แบบยืนและแบบนั่ง แบบยืนสำหรับผู้ที่ทรงตัวได้ดี หนึ่ง ยืนตัวตรง เท้ากว้างเท่าหัวไหล่ สอง เริ่มก้าวยกเข่าทีละข้างสลับกัน เหมือนเดินอยู่กับที่ สาม มือทั้งสองข้างแกว่งตามจังหวะอย่างเบาๆ สี่ ยกเข่าให้สูงพอประมาณ ระดับสะโพกได้ยิ่งดี แต่ไม่จำเป็นต้องสูงเกินไป ห้า ทำจังหวะให้สม่ำเสมอ ไม่เร่ง ไม่ช้าเกินไป หก ทำต่อเนื่อง สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีต่อรอบ พักเล็กน้อย แล้วทำซ้ำ สองถึงสาม รอบตามกำลัง ตัวเลือกเสริม ถ้ากังวลเรื่องการทรงตัว สามารถทำใกล้พนักเก้าอี้ โต๊ะ หรือผนัง เพื่อจับพยุงเบาๆได้ แบบนั่ง เหมาะสำหรับผู้ที่ทรงตัวยากหรือมีปัญหาขา หนึ่ง นั่งหลังตรงบนเก้าอี้มั่นคงไม่ล้อเลื่อน สอง มือจับที่ขอบเก้าอี้ข้างลำตัว สาม เริ่มยกขาข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย แล้ววางลง สี่ สลับยกอีกข้าง ทำสลับกันเหมือนเดิน ห้า ควบคุมการยกขาให้สม่ำเสมอไม่กระตุก หก ถ้าทำได้ให้แกว่งแขนร่วมด้วย เพื่อประสานการเคลื่อนไหว เจ็ด ทำต่อเนื่อง สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที พัก แล้วทำซ้ำ สองถึงสาม รอบตามกำลัง เคล็ดลับเพิ่มเติม หายใจเป็นจังหวะ อย่ากลั้นหายใจขณะทำ ถ้ารู้สึกเหนื่อย ให้หยุดพักแล้วดื่มน้ำเล็กน้อย สามารถเปิดเพลงจังหวะเบาๆ เพื่อเพิ่มความสนุกและสร้างจังหวะในการก้าวเดิน ถ้าทำประจำจะช่วยให้เดินจริงในชีวิตประจำวัน มั่นคงและมั่นใจมากขึ้น
ท่าที่ สี่ ท่ายกแขนหมุนหัวไหล่ เพิ่มความยืดหยุ่นให้ข้อไหล่ ลดอาการไหล่ติด ปวดคอ ปวดบ่า และเสริมความแข็งแรงของช่วงบน ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ ปัญหาไหล่ติด หรือขยับแขนไม่สะดวก เป็นหนึ่งในอาการยอดฮิตของผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ค่อยได้ยกแขนเหนือศีรษะ หรือนั่งในท่าซ้ำๆเป็นเวลานาน เช่นนั่งดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ หรือนั่งพิงพนักโซฟาเกือบทั้งวัน เมื่อข้อต่อหัวไหล่ไม่เคลื่อนไหวอย่างเต็มช่วงการเคลื่อนไหว หรือ full range of motion จะทำให้เนื้อเยื่อรอบๆ ข้อต่อแข็งตัว เสี่ยงต่อการไหล่ติด ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการใส่เสื้อ หวีผม หยิบของสูง หรือแม้แต่การยกแขนไหว้พระ
ท่ายกแขนหมุนหัวไหล่ เป็นท่าง่ายๆ ที่ช่วยเปิดข้อต่อไหล่ ฝึกการเคลื่อนไหวอย่างปลอดภัย คลายกล้ามเนื้อคอ บ่า และสะบักด้านหลังไปพร้อมๆกัน ประโยชน์ของท่านี้คือ เพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อไหล่ ป้องกันและบรรเทาอาการไหล่ติด ลดอาการปวดเมื่อยบริเวณต้นคอ บ่า และสะบัก เสริมสร้างกล้ามเนื้อช่วงบนให้แข็งแรง ช่วยให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันคล่องตัวขึ้น ช่วยพัฒนาการทรงตัวของร่างกายส่วนบน วิธีทำท่ายกแขนหมุนหัวไหล่ หนึ่ง หมุนหัวไหล่ Shoulder rolls หนึ่ง ยืนหรือนั่งหลังตรง วางมือลงข้างลำตัว สอง เริ่มหมุนหัวไหล่ทั้งสองไปด้านหน้าช้าๆ เป็นวงกลมขนาดกลาง สาม หมุนต่อเนื่อง สิบ รอบ จากนั้นเปลี่ยนทิศ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังอีก สิบ รอบ ห้า ขณะหมุนให้หายใจเข้าออกลึกๆ เป็นจังหวะ เคล็ดลับ การหมุนช้าๆ จะช่วยให้ข้อต่อคลายตัวได้ดี ไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ขั้นตอนที่ สอง ยกแขนตรงเหนือศีรษะ Overhead Arm Raise หนึ่ง นั่งหรือนอน ยืนตัวตรง เท้ากว้างเท่าหัวไหล่ สอง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน ผ่านด้านหน้า จนเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ สาม เหยียดให้สุดเท่าที่ทำได้ โดยไม่ยกไหล่ขึ้นตาม สี่ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที หายใจเข้าออกลึกๆ ห้า จากนั้นลดแขนลงช้าๆ จนกลับสู่ท่าเริ่มต้น หก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ถ้าเหนื่อยหรือรู้สึกตึง ให้ลดจำนวนครั้งลง และค่อยๆ เพิ่มตามระดับความสบาย ขั้นตอนที่ สาม ยกแขนด้านข้าง Side Arm Raise หนึ่ง ยืนหรือนั่งตัวตรง วางแขนแนบลำตัว สอง ยกแขนทั้งสองข้างออกด้านข้าง เสมอไหล่ เหยียดแขนจนถึงระดับหัวไหล่ หรือสูงเท่าที่ไหว สี่ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วลดแขนลง ห้า ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่านี้จะช่วยเสริมกล้ามเนื้อเดลตอยด์และเปิดช่วงไหล่ให้เคลื่อนไหวดีขึ้น ตัวเลือกเสริมสำหรับผู้ที่ทำได้คล่อง ถือขวดน้ำเล็กๆ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือดัมเบลเบาๆ ระหว่างยกแขน เพื่อเพิ่มแรงต้าน ทำในขณะนั่งบนลูกบอลโยคะ เพื่อฝึกสมดุลเพิ่มเติม เคล็ดลับเพิ่มเติม ถ้ามีปัญหาไหล่ติดหรือบาดเจ็บ ควรเริ่มจากการหมุนหัวไหล่เบาๆ เท่านั้น ควรทำทุกวัน ต่อเนื่อง แม้ช่วงแรกจะยกแขนได้ไม่สูง หลีกเลี่ยงการกระตุก หรือยกแขนเร็วเกินไป เพราะอาจบาดเจ็บได้ ขณะทำให้หายใจเข้าออกลึกๆ จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย หากรู้สึกปวดแหลม หรือ sharp pain ให้หยุดทำทันที
ท่าที่ ห้า ท่าแกว่งขา Leg Swings คลายสะโพก เสริมความยืดหยุ่นช่วงล่าง และฝึกสมดุลให้มั่นคง ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ สำหรับผู้สูงวัย ขาเปรียบเสมือนเสาเข็มของร่างกาย หากกล้ามเนื้อขาและข้อสะโพกไม่ยืดหยุ่นเพียงพอ จะส่งผลต่อการเดิน การลุกนั่ง และการทรงตัว อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการหกล้ม หรือปวดเมื่อยช่วงล่าง โดยเฉพาะสะโพกและต้นขาด้านหน้า ท่าแกว่งขา Leg Swings เป็นท่าที่ช่วยยืดและบริหารข้อสะโพก เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และยังเป็นท่าฝึกการทรงตัวที่ปลอดภัย ทำได้ง่าย แม้ในพื้นที่จำกัด เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่นั่งนาน ขาแข็ง ยืนลุกยาก หรือกลัวล้ม ประโยชน์ของท่านี้ ช่วยให้ข้อสะโพกยืดหยุ่นขึ้น กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณต้นขาและขา ลดอาการตึงของสะโพกและต้นขาด้านหน้า เสริมกล้ามเนื้อสะโพก ข้อเข่าและข้อเท้า ฝึกสมดุลและการควบคุมขา ลดโอกาสล้ม ป้องกันและบรรเทาอาการปวดเมื่อย เมื่อนั่งหรือนอนนาน วิธีทำท่าแกว่งขา Leg Swings หนึ่ง ท่าแกว่งขาหน้าหลัง Front and back leg swings ยืนหลังตรงข้างเก้าอี้ โต๊ะ หรือกำแพง เพื่อใช้พยุงมือ น้ำหนักลงที่ขาข้างหนึ่ง แกว่งขาอีกข้างไปด้านหน้า และด้านหลัง ช้าๆ และสม่ำเสมอ ขณะเหวี่ยงขาให้ทรงตัวให้นิ่ง และอย่าโยกตัวตาม แกว่งประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง แล้วสลัดขา เคล็ดลับ เหยียดปลายเท้าเล็กน้อยตอนแกว่ง จะช่วยยืดสะโพกได้มากขึ้น ท่าแกว่งขาไปด้านข้าง ยืนข้างโต๊ะหรือพนักเก้าอี้ จับไว้เพื่อพยุงตัว ยืนตัวตรง น้ำหนักอยู่ที่ขาข้างหนึ่ง แกว่งขาอีกข้างออกไปด้านข้าง แล้วกลับเข้ามาตรงกลาง แกว่งประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง แล้วสลับ ท่านี้ช่วยเปิดสะโพกด้านข้าง และฝึกกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการทรงตัวในการเดิน จำนวนรอบที่แนะนำ แกว่งขาแต่ละท่า สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง ทำซ้ำ สองถึงสาม รอบตามกำลัง พักระหว่างรอบประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที คำแนะนำเพิ่มเติม อย่าแกว่งแรงเกินไป ควรเน้นความนุ่มนวลมากกว่าความเร็ว หากเริ่มมีอาการเมื่อยล้า ให้หยุดพักและดื่มน้ำ ควรยืนในพื้นที่ที่ไม่ลื่น และมีที่จับหรือเก้าอี้พยุงเสมอ สามารถทำควบคู่กับเปิดเพลงเบาๆ เพื่อความผ่อนคลาย
ท่าที่ หก ท่าหมุนข้อเท้าและปลายเท้า Ankle and Toe Circles ดูแลข้อเท้า เสริมสมดุล ป้องกันตะคริว และลดอาการเท้าบวม ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ ผู้สูงวัยหลายคนมักประสบปัญหาเท้าบวม ปลายเท้าเย็น เจ็บข้อเท้า หรือเป็นตะคริวบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน หนึ่งในสาเหตุหลักคือ การไหลเวียนโลหิตไม่ดี และข้อต่อข้อเท้า ขาดความยืดหยุ่น จากการนั่งหรือนอนนาน รวมถึงไม่ได้เคลื่อนไหวปลายเท้าในท่าธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ท่าหมุนข้อเท้าและปลายเท้า จึงเป็นเหมือนการนวดและกระตุ้นระบบหมุนเวียนโลหิตแบบเบาๆ ที่ช่วยให้ข้อเท้าทำงานดีขึ้น เลือดไหลเวียนสู่ปลายเท้าได้สะดวก ลดอาการเท้าชา ปวดขา และช่วยป้องกันตะคริวได้อย่างมาก ประโยชน์ของท่านี้ เพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเท้าและปลายเท้า กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังปลายเท้า ลดอาการบวม เท้าชา หรือรู้สึกเย็นปลายเท้า ป้องกันตะคริว โดยเฉพาะเวลากลางคืน เสริมความมั่นคงในการทรงตัวและเดิน ช่วยให้การเคลื่อนไหวของเท้านุ่มนวลและมั่นคงขึ้น วิธีทำท่าหมุนข้อเท้าและปลายเท้า หมุนข้อเท้าหรือ ankle circles หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง ไม่เอนไปด้านหลัง สอง ยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นเล็กน้อย สาม หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม โดยให้ปลายเท้าชี้ออก สี่ หมุนตามเข็มนาฬิกา สิบ รอบ แล้วหมุนทวนเข็มอีก สิบ รอบ ห้า สลับขาอีกข้างแล้วทำเช่นเดียวกัน เคล็ดลับ ใช้จังหวะหายใจเข้าออกช้าๆ ระหว่างหมุนเพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ งอเหยียดปลายเท้า หรือ toe flex and point หนึ่ง ขณะนั่งยกขาข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย สอง เหยียดปลายเท้าไปข้างหน้าให้สุด หรือ point จากนั้นงอปลายเท้ากลับเข้าหาตัว หรือ flex ทำช้าๆประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง แล้วสลับทำอีกข้าง ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อฝ่าเท้า และเอ็นร้อยหวายได้ดีมาก ลดความตึงได้ชัดเจน ขยับนิ้วเท้า หรือ toe wiggle and grip หนึ่ง วางเท้าทั้งสองข้างราบกับพื้น สอง พยายามขยับนิ้วเท้าทีละนิ้ว หรือขยับพร้อมกัน หรือกดนิ้วเท้าลงกับพื้น คล้ายการจับพื้น ค้างไว้ ห้า วินาทีแล้วปล่อย ห้า ทำซ้ำ ห้า ครั้ง ท่านี้แม้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ช่วยกระตุ้นเส้นประสาทฝ่าเท้า และลดโอกาสเกิดตะคริวได้มาก จำนวนรอบที่แนะนำ ทำแต่ละท่า สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ โดยเฉพาะช่วงเช้าหลังตื่นและก่อนนอน หากมีอาการบวม ชา ควรทำระหว่างวันบ่อยๆ คำแนะนำเพิ่มเติม ท่านี้เหมาะทำหลังจากนั่งนาน เช่น ดูทีวี หรือนั่งรถ ควรยืดตัวตรงขณะทำเพื่อให้กล้ามเนื้อทั้งขาและเท้าทำงานได้ดีขึ้น ควรทำในรองเท้าแบบเปิด หรือถอดรองเท้าเพื่อให้เคลื่อนไหวง่ายขึ้น ผู้ที่เป็นเบาหวานควรตรวจดูสภาพเท้าก่อนเสมอ และทำเบาๆ หากมีอาการปวดแหลมเฉียบพลัน หรือข้อเท้าบวมผิดปกติ ให้หยุดและปรึกษาแพทย์
ท่าที่ เจ็ด ท่าหายใจลึก พร้อมเหยียดตัว Deep breathing and stretching เติมพลังให้หัวใจ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และปลุกชีวิตชีวาทั้งร่างกาย ทำไมท่านี้ถึงสำคัญ หลังจากที่เราได้เคลื่อนไหวร่างกายมาหลายท่า กล้ามเนื้อในแต่ละส่วนเริ่มคลายตัว นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการหยุด หายใจลึก และกลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อให้ระบบต่างๆในร่างกาย กลับสู่ความสมดุล การหายใจลึกเป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ช่วยลดความดันโลหิต ทำให้หัวใจเต้นช้าลง รู้สึกสงบ และยังช่วยขยายปอดให้หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น ผสานกับการเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ จะช่วยให้ร่างกายรู้สึกโล่ง โปร่ง สบาย โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มักหายใจสั้น หรือรู้สึกแน่นหน้าอก ท่านี้จะช่วยเปิดช่องอก และทำให้หายใจได้ลึกขึ้นอย่างชัดเจนครับ ประโยชน์ของท่านี้ ผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกาย กระตุ้นการไหลเวียนของออกซิเจนทั่วร่างกาย ช่วยขยายปอดและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในทางเดินหายใจ เสริมสมาธิ ลดความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน เป็นการรีเซ็ตระบบร่างกายและจิตใจให้พร้อมรับวันใหม่ วิธีทำท่าหายใจลึก พร้อมเหยียดตัว Body Neck เริ่มจากท่านั่งหายใจลึก หนึ่ง นั่งหลังตรงบนเก้าอี้ที่มั่นคง วางมือไว้บนต้นขาหรือหน้าตัก สอง หลับตาหรือมองต่ำ ปล่อยไหล่ให้ผ่อนคลาย สาม หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้ลมไหลลงสู่หน้าท้อง ลองนับ หนึ่งถึงสี่
สี่ กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ สอง วินาที ห้า หายใจออกทางปากอย่างนุ่มนวล นับ หนึ่งถึงหก หก ทำต่อเนื่อง ห้าถึงสิบ รอบ ท่าเหยียดแขนพร้อมหายใจ Seated arm stretch with deep breath หนึ่ง ยังนั่งอยู่ที่เดิม สอง ขณะหายใจเข้าให้เหยียดแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมยืดตัวขึ้นให้สุด สาม ขณะหายใจออก ลดแขนลงช้าๆ อย่างผ่อนคลาย สี่ ทำต่อเนื่อง ห้าถึงแปด รอบ เคล็ดลับ จินตนาการว่ากำลังหายใจรับพลังดีๆ เข้าสู่ร่างกาย และปล่อยความเครียดออกไปพร้อมลมหายใจ ท่าหมุนไหล่และเหยียดคอเบาๆ หนึ่ง หมุนไหล่ไปข้างหน้าและข้างหลังเบาๆ ครั้งละห้ารอบ สอง เอียงศีรษะไปด้านซ้ายและด้านขวา ช้าๆ เพื่อคลายต้นคอ สาม ผสานกับลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ แนะนำให้ใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า นาทีสำหรับท่านี้ คำแนะนำเพิ่มเติม ควรทำท่านี้หลังจากออกกำลังกายหรือก่อนนอน ถ้าทำในช่วงเช้าจะช่วยเปิดปอดให้สดชื่นทั้งวัน ควรอยู่ที่ที่เงียบ สบาย และอากาศถ่ายเท สามารถเปิดเสียงธรรมชาติ หรือดนตรีผ่อนคลายเบาๆประกอบได้ และนั่นก็คือ เจ็ด ท่าออกกำลังกายเบาๆสำหรับผู้สูงวัย ที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องออกแรงมาก แต่เต็มเปี่ยมด้วยประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ขอเพียงเริ่มต้นทำทีละนิด ทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่สัปดาห์ แข็งแรงขึ้น คล่องตัวขึ้น หายปวดเมื่อย และที่สำคัญมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ช่วยดูแลสุขภาพในทุกช่วงวัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ต้องเริ่มที่ตัวเราเองครับ